สนับสนุนโดย VR Leo คิดแล้วต้องทำ
กลับมาครับในช่วงที่ 3นะครับหลังจากที่มั่วเรื่องหัวหอมกันมานานนะครับเรามาหักหลังผู้ชายกับ
ครับ ครับ
sexy bitchy กันดีกว่า มา
เออ
เหนื่อยเลยกว่าจะ get เรื่องหัวหอมเมื่อกี้นี้
ครับผมนะฮะ
ครับอ่ะเชิญเลยนะครับเคยมีแฟนเนี่ยมาแล้วกี่คนโดยประมาณ
ประมาณ5คนค่ะ
5 คน
อืม
คบคนแรกนานเท่าไหร่คะ
4 ปีค่ะ
4 ปีเลิกกันทำไมครับ
แล้วกันทำไมเรานี่แหละเป็นคนผิดอุ้ยตายแล้วเรื่องนี้เฮ้ยเดี๋ยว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 
ใช่ เราไปไงไปมีชู้เหรอ
10 ปีผ่านไปเขาไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะ
เอาเหรอเขา
เออเขาไม่ดูหรอก
เออ
ไม่ได้ดู
เขาไม่ได้
เออ
หรอก
ดูหรอก
เออ
เดี๋ยวบอกมาแล้วกันเดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ก็ดู
ดูเขาก็มีลูกเมียหมดแล้วป่านเนี้ย
เออ
<laughs> เออมันมีลูกแล้วมันมีลูกแล้ว
ใช่
เออจริงเราอ่ะทำตัวเป็นคนดีจริงๆอ่ะเราอ่ะผิดเออเรานี่แหละแอบมีกิ๊กอืม
ไปมีกิ๊ก แล้วเขาจับได้ได้ไงคะ
ก็ตอนนั้นโทรศัพท์คุยกับกิ๊กอยู่เขายืนอยู่ข้างหลัง
ตอนนั้น
เราไม่รู
คุย้ยังไง dialogue ที่กำลังคุย
ก็คุยกันปกติธรรมดาแบบพี่กินข้าวยังอะไรอย่างเงี้ยแบบเออคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโทรศัพท์อยู่แล้วแบบยืนอยู่ข้างหลังเราไม่รู้ตัวแล้วมันก็แบบ
อ๋อ
พอวางโทรศัพท์ปุ๊บมันก็เรียกเราเลยแบบ
ตอนนั้นเราอยู่ที่ไหนบ้านเขาหรือที่
จำได้ว่าหน้าเซเว่นเลย
โรงเรียน หน้าเซเว่นแล้วเราไม่ได้ลงไปเซเว่นด้วยกันเหรอ
ใช่ ก็เราอะเลิกเรียน มาเขาก็ขับมาคนละคันกับเราไงเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเออแล้วเราก็แวะไปเซเว่นเยี่ยแม่งบังเอิญมากไม่รู้มันกลับมาคือตอนนั้นหอห้องเขาอยู่ตรงนั้นเราก็แบบอยู่เซเว่นกำลังจะเข้าห้องอะไรประมาณเนี้ยเราก็แบบเออมันก็ไม่บอกว่ามันจะกลับมาที่ห้องเวลาไหนอะไรยังไงเงี้ย
อ๋อ ก็เลยจับได้
อืมอืม
ก็คือแบบแถมากนาทีนั้นแถมากบอกไม่มีอะไรคือพี่ที่ออฟฟิศเอออะไรเงี้ยแบบไม่คือตอนนั้นเพิ่งกลับมาจากฝึกงานเนี่ยค่ะก็บอกว่าพี่ที่ออฟฟิศไม่มีอะไรโทรถามข่าวกันเฉยๆก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆอะไรอย่างงี้แต่จริงๆอะมี
อ๋อ ค่ะ อ่า แล้ว
อืม
มีกันในออฟฟิศไปเรียบร้อย
ก็แต่ตอนนั้น ก็ยังไม่ได้เลิกกัน
ใช่จนกระทั่งเราคือเขาเรียนสถาปัตย์ไงเขาเรียน 6 ปีเราเรียนแค่แบบเออ
ครับ 4 ปีจบ
ใช่4 ปีจบเขาจบช้ากว่าเราไงเราพอจบมาปุ๊บใช่ปะกลับมาทำงานที่ออฟฟิศเหมือนเดิมเราก็เลย featuring กับพี่คนนี้เราก็เลยเลิกกัน
อ๋อ
เลิกกันด้วยความที่ว่ามันห่างกันด้วยแล้วเขาก็แบบเป็นผู้หญิงคนอื่น
อ๋อแต่ว่าก่อนหน้านั้นคือเรามีกิ๊กก่อน
เอาแล้วเขาจับได้ไหมเขาจับได้ไหม
ไม่เขาจับไม่ได้เขาจับเราไม่ได้เลยเขาไม่รู้เลยจนถึงทุกวันนี้10
อ๋อเขาจับไม่ได้
ปีผ่านไปเขาไม่รู้เลย
ก็คิดว่าเราเลิกกันแบบแยกกันไป
เออคิดว่าเขาเป็นคนผิด
เขาคนผิด
เพราะเขามีผู้หญิงคนอื่นแต่จริงๆอะเราอะผิดเราอะเริ่มก่อน
อ๋อ
เราอะไป featuring กับพี่ฝึกงานก่อนคนแรก
อืม ใช
ตอนนั้น featuring กับพี่ฝึกงานเนี่ยบ่อยไหม
่ อืม บ่อยไหมบ่อย
ในออฟฟิศ
มาบ้าเหรอในออฟฟิศก็
หนีไป บ่อยแค่ไหน
ก็อยู่ฝึกงานอยู่กี่เดือนอะ
ทุกวันเลยเหรอ
ฮะไม่มันก็ไม่ขนาดนั้นป่ะ
อ๋อ
เออแต่ก็บ่อยบ่อยบ่อยก็แทบจะอยู่ด้วยกันเลยแหละอืม
อ๋อ อ๋
อ๋อ
ไปอยู่หอเขา
สวนสัตว์รัสเซีย
เออ
<laughs>
แซบไหมแซบไหม
เออ
แซ่บดิ
ตอนนั้นยังเด็กตอนนั้นยังเด็ก
ตอนมีกิ๊กแอบแซบใช่ไหม
เออใช่รู้ได้ไงตอนนั้นยังเด็กเออเด็ก
เออเอออ่ะถัดมาถัดมาคนที่สองคบนานไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่จะคบผู้ชายก็3 ปีอะค่ะ
เหรอคนละ3 ปี 3 ปี
อืมใช่ๆคนที่สองก็ 3 ปี
เลิกทำไมคนที่สองเนี่ย
คนนี้เลิกเพราะว่าคือแบบว่าจับได้ว่าเขาอะมีเมียมีลูกอยู่แล้วแต่เขาแบบไม่ได้บอกเราเออแต่พอตอนจังหวะที่เขาบอกเขาบอกว่าเขาเลิกแล้วเขาไม่อะไรแล้วแต่เหมือนกับเขายังคุยกับเมียอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ แล้วเราจับได้ไงว่าเขามีลูกเมียแล้วตอนก่อนจะเลิกเนี่ย
อุ๊ยสายสืบต้องบอกหนูเลยใครอยากได้จับบ้านลงบ้านเล็กถามหนูหนูจะมีเทคนิคมี
เหรอ
trick แบบเยอะมาก
ยังไงยังไงไหนสอนคุณผู้
เออยังไงดิ
อะไรอย่างเงี้ย
ชมหน่อย
เออบอก
เออจริงก็คือแบบว่า มันมีผู้หญิงอาจจะมีสัมผัสที่6มี sense อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่เปล่า
ค่ะ
เออ
ก็พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็แบบลองสังเกตพฤติกรรมเขาอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายเวลาที่มันทำอะไรผิดอะมันจะโยนความผิดมาให้เรามันจะโวยวายใส่เราก่อนแต่จริงๆอะมันอะผิดเออแต่มันจะทำให้เราอะเป็นคนผิด
อ่า อ๋อ
อย่าทำนะอย่าทำนะเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ผมไม่เคยทำผิด
ใช่ แบบ
ครับผม
จริงๆอะเขาแบบทำผิดด้วยเหมือนแบบไปทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วแบบจะมาเสียงแข็งใส่เราอะแบบเออทำไมมานู่นนี่นั่นแล้วแบบทะเลาะกันอ้าวทำไมตกลงกูผิดใช่เปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
อ๋อแถไปเรื่องอื่น
เออ
ขอโทษ
แถไปเรื่องอื่น
ใช่เราจะกลายเป็นคนผิดแทนจริงๆเราไม่ได้ทำอะไรผิดก็จับได้
แล้ว เราจับได้ จากอะไร
แต่จริงๆอะเอาจริงๆอีกนะ
เออ
ก็เรามีกิ๊ก
เราไปมีกิ๊กก่อน
ใช่ ไม่เขาพอเราจับได้ว่าเขาแบบมีอย่างงี้ใช่เปล่าแต่เขาก็บอกเขาบอกเลือกเรา
เออเออ เออเออ
เราเลือกเราก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะมีกิ๊กอีกแล้ว
เราเบื่อเขา
เออ
เออๆๆก็มี
แล้ว
คือพูดง่ายว่าเราอะเร็วก่อนตลอดสองคนละ
เออถูก 2
ไป
เออ
คนแล้ว
จั่วกิ๊กมาจากไหน
อะไรกิ๊ก
ไอตอนคนที่สองอะ
เออ
ไปได้มาจากไหนกิ๊ก
ไปได้มาจากไหนไปได้จากทำงาน
ไปทำงาน
ทำงานแล้วเจอกันอืม
เอาเราอย่างเงี้ยเราทำงานเจอกันแล้วดิ
ใช่ถูกต้องเออนั่นแหละ
ได้กันได้ไหม
อ๋อ
อารมณ์จะประมาณนี้
อ๋อ
อ๋อ
ตายแล้ว
งี้ก็ได้กันแล้วโอเค
แล้วใครบอกเลิกใครคนที่สองเนี่ย
เราบอกเลิก
หนูก็บอกเลิก
บอกเลิกเลยสงสารเขามากนะเขาแบบกอดขาเราเลยบอกอย่าทิ้งอย่าทิ้งเขาไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยกอดขา
กอดขาเลยเหรอ
รากฐานยิ่งมั่นคงด้วย
เลย เฮ้ย <chuckles>
เหรอกอดขาเลยเหรอ
จริงจริงกอดขาแบบร้องไห้เลยแบบอย่าทิ้งเขาไปนะอะไรอย่างงี้แต่เขาก็จับได้นะว่าเราไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นอะ
เหรอแต่เขาก็ให้อภัย
ให้ ชั่วไงเลย
แล้วเรายังไงให้อภัยเขาไหม
สะบัดไม่
<laughs>
ไปนาทีนั้นคือตัดสินใจไปแล้วไปแบบ
ไปเล่นที่อื่นไป
เออ
ไม่เอาอะไรเงี้ยเหมือนเราอะเรามีความรู้สึกว่าเราโดนถูกกระทำก่อนเราเลยรู้สึกว่าเราที่เราทำไปเนี่ยมันไม่ผิดนะอะไรเงี้ยแต่
อ่า แก้แค้นแก้
อ๋อ
เออแต่จริงๆมันผิดนะ
แค้น อ่าผิดคนที่สามคนที่สาม
เออ
คนที่3ใช่ไหมคะคนที่3ก็คบมา2 ปีค่ะ2 ปี
นี่หักหลังตัวเองมาสองคนละ
2 ปีเกือบ3ปี
เออเออ
โอ้ยแต่คนนี้
<laughs> เออ
เราโดนหักหลังค่ะ
ยังไงยังไงยังไง
ยังไง
เหมือนโดนเอาคืนไงก็ไม่รู้ก็คือคนเนี้ยเขาแบบกลับไปคบกับแฟนเก่าเราไม่รู้ตัวเลยเขาแบบแอบกลับไปคบกันปีหนึ่งอะ
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคบกับเรานานเท่าไหร่เขา
แล้วแบบ 2 ปีแต่เขาคบกับแฟนเก่าปีหนึ่ง ตอนที่ระหว่างที่มีเราอยู่
อ๋อแปลว่าคบเราได้1 ปีเขาก็ไป
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็กลับไปคบกับแฟนเก่าโดยที่เราไม่รู้
แล้วเราระแคะระคายได้ไง
โอ้โฮ
ไหนบอกมีญาณสัมผัสเหมือนเจนยานทิพย์ไง
เออ เออใช่ๆๆๆๆคือด้วยความที่ว่าเราอะไปสังเกตในเฟซบุ๊กของผู้หญิงคนนี้อยู่ดีๆเขาแบบขึ้นข้อความแบบ
ยังไง อ่า
ควายอยู่แบบอยู่บนหลังควายผู้ชายคนหนึ่งอยู่บนหลังควายอยู่โง่ๆอะไรเงี้ยเอ๊ะทำไมมันพิมพ์แบบนี้วะมันประชดประชันเลิกยุ่งกับแฟนชาวบ้านอะไรเงี้ยกูจะเลิกยุ่งเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งแบบอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วหนูไปมี Facebook ของแฟนเขาได้ไง
เออ
อ๋อเราก็เนี่ยแหละเพราะด้วยความที่ว่าเขาอะจะพูดถึงผู้หญิงคนนี้ให้ฟังว่าเป็นแฟนเก่าเขานะอะไรประมาณนี้เราก็แบบ
มัน เราเลยอยากเผือก
โอ๊ยเสือกเลยเต็มที่
เข้าไปดู
เข้าไปเฟซบุ๊กเขาแล้วก็เข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยเออพอเข้าไปดูปุ๊บก็เลยเห็นข้อความผู้หญิงแบบโพสต์ประมาณเนี้ย
อ่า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  เขาด่าใครเขาด่าใครควายเนี่ย
เขาด่าเรา
เขาด่าหนู
เออเขาด่าเราใช
เออ
เออเออ
ยอมให้เขาด่าควายทำไมอ่ะ
่ นั่นสิ
อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วพอเราจับได้เราก็โทรศัพท์ไปเลยนะบอกพอตอนนั้นน่ะเรา
ครับ
โทรไปหาน้องผู้หญิงนั่นเหรอ
รีบ
เออ
ใช่ เพราะว่าเราอะรีบกลับห้องมาใช่เปล่ารีบกลับห้องมาเพราะเรารู้สึกว่าวันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ผิดปกติมากเพราะเราอะจะไปต่างจังหวัดบ่อยใช่เปล่าคะก็คือไปทำงานแทนเขาไปดูงานแทนเขาแล้วเขาจะชอบโทรถามแบบถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเราก็แบบเอ๊ะทำไมต้องถามถึงไหนแล้วถึงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออสงสัยเป็นห่วงเราเนาะสงสัย
อ่าอ่า
เออ
รักเราแต่จริงๆไม่ใช่มันเช็
อ่า
กว่าเราจะถึงกี่โมงเพราะว่ามันเอาผู้หญิงคนนั้นมานอนที่ห้องตอนที่เราไม่อยู่
อ๋อ
เอออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเช็กเวลาเรากลับไงแล้ววันนั้นเราก็เลยแบบตัดสินใจแบบ
อ่าอ่า
รีบกลับห้องไปเลย ไปเจอมันหน้าลิฟต์มันตกใจเรามากเลยนะปึ๊บเปิดมาปุ๊บตัวจะไปไหนอ๋อไปกินข้าวกับพ่อนัดกับพ่อไว้อะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเราก็บอกไปด้วยสิเออปกติเราจะไม่ขอไปไงเราไปด้วยสิมันก็แบบเอาแล้วอึดอัดแล้วเพราะมันนัดผู้หญิงคนนี้ไว้มันก็แบบว่าเออโอเคไปก็ไปอะไรเงี้ยแต่คุยเออกินข้าวกับพ่อเสร็จแล้วอะเรามีธุระไปคุยงานต่อนะเราก็บอกโอเคได้เราจะปุ๊บเราก็เอะใจเราก็เปลี่ยนใจไม่ไปดีกว่าตัวไปเลยแล้วกันไม่อยากไปแล้วเออพอเสร็จแล้วปุ๊บใช่เปล่าเขาก็รู้แล้วว่าเราไม่ไปด้วยเขาก็ไป
อ๋อ
อ่า
หาผู้หญิงคนนั้นเราแอบเมมทุกอย่างเลยนะเบอร์มือทงมือถืออะไรเราเมมไว้หมดเลยสำหรับผู้หญิงคนนี้โทรไปเลยจ้ะขอโทษนะชื่อตึ๊ดๆๆเป็นแฟนคนนี้ใช่ไหมผู้หญิงตอบไงรู้เปล่าใช่ อ้าวกูอะคืออารมณ์แบบอ้าวแล้วเราอะกูเป็นแฟนตัวจริงนะแล้วทำไมเขาถึงบอกว่าเป็นแฟนเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าแล้วทำไมเราปล่อยให้เขาไปหาแฟนเขาอะ
ก็อยากจับได้ไง
แล้วจับได้ไหม
จับได้โป๊ะเลยผู้ชายแบบทำตัวไม่ถูกเลยอะคือเราก็แบบเก็บของข้าวของออกจากคอนโดออกไปเลยผู้ชายก็แบบ
โทรไปตอนที่เขาอยู่ด้วยกันแล้ว
กำลังผู้ชายมันจะไปหา ผู้หญิงแม่งก็รู้เรื่องแล้วว่าเออเราจับได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้โฮเราบันทึกเสียงอัดอะไรไว้เรียบร้อยหมดเลยกลับมาผู้ชายเหวอเลยแบบเราเก็บเสื้อผ้าออกจากห้องไปหมดแล้วเขาแบบอุ๊ยอย่าทำแบบนี้สิอะไรอย่างงี้
โอ้เรียบร้อย
ได้โทรปรึกษาพี่อ้อยพี่ฉอดหรือยังเรื่องเนี้ย
ใช่
เออ
ยังนะ
ยังนะ
<laughs>
อ่าอ่าอ่าอ๋อ
<laughs> ก็เลยแบบตัดสินใจก็เลิกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยอมเลิกให้เขาแบบคบกันเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็น
เออ เออ
อ่ะ
อืม
นางฟ้า
คนที่สามแล้วคนที่สี่คน
อืม
คนที่สี่คนนี้
ที่สี่ เออ
เป็นตื้อเป็นเสือใบอะ
คนที่สี่คนที่สี่ เหรอเอาได้ทั้งชายทั้งหญิงเหรอ่
เออ ใช
แล้วไปคบทำไมอ่ะหรือไม่รู้
อื เหมือนเราก็ชอบเกย์อะเอาจริงๆนะ
เอาเหรอเหรอเหรอ
เรื่องเราแปลกเนาะประหลาดเนาะ
เออเออยังไงยังไง
งั้นแปลว่าต้องชอบโดนประตูหลังแน่เลย
อืมไม่
เอ
เออ
เออแล้วเขาไม่ขอเหรอ
ย
ไม่เขาไม่ขอเลยคือเราอะถามเขาผิดคือมันเป็นเรื่องที่แบบว่าแซวกันเล่นๆอะนะแบบว่าเฮ้ยตัวตอนที่เจอเขาครั้งแรกนะตัวเป็นเกย์หรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ใช่ แล้วพอหลังๆมาทุกคนจะเรียกมันว่าตุ๊ด เราก็เลยว่าเออว่ะ
วางตูดคืออะไรอ่ะ
เรียกตุ๊ดเรียกตุ๊ดไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราก็บอกอ๋อป๊าตอนแรกที่หนูเจอป๊าหนูถามผิดใช่ป่ะหนูไม่ได้ถามว่าป๊าเป็นตุ๊ดหรือเปล่าหนูถามว่าป๊าเป็นเกย์ป๊าไม่ได้เป็นเกย์ป๊าเป็นตุ๊ด
ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด
โอ้ย
เออ
อ้าวทำไมเรียกป้าเพราะเขาอายุเยอะกว่าเยอะเหรอ
ไม่คือแบบเราชอบเรียกแฟนว่าป๊า
อ๋อเป็นผู้ใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนเลยใช่ป่ะ
ไม่เป็นเด็กก็ชอบเรียกป๊าเออเรารู้สึกแบบกับว่าให้เกียรติเขาด้วยความที่ว่าเราอะบางทีถ้ามีแฟนเด็กใช่ไหมอะเขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับต้องให้เราเป็นผู้นำทุกอย่างเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราต้องให้เขาเป็นผู้นำก็ต้องเรียกเขาแบบป๊าเหมือนดูแบบ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ ป้า อ่าอ่าอ่า อ๋ออ่ะแล้วป้าเนี่ยเป็นเสือใบยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
เออ
ก็คือแบบว่าเวลาที่เขากินเหล้าเมาแล้วเขาจะพูดความจริงไงวันนั้นก็เลยแบบไปมอมเลยไวน์3ขวดให้เมาแล้วเราก็ไปแอบถามมาว่าเคยมีอะไรผู้ชายไหมยอมรับมาตรงๆบอกมีแล้วเป็นฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับเขาบอกว่ารุก
อ๋อ ตอนนั้นหัวใจสลายไหม
เออ ไม่สลายทำใจมาแล้ว
พอ พอรู้คร่าวๆมาแล้วใช่ไหม
เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเราไปแอบเจอข้อความในมือถือเขาอะแบบโอ้โหมีแต่ผู้ชายมีแต่ตุ๊ดมีแต่เกย์แบบไลน์มาเต็มเลยเออ
ระหว่างให้แฟนไปเอากับผู้ชายด้วยกันกับให้แฟนไปเอาผู้หญิงคนอื่นอันไหนเจ็บปวดกว่ากัน
เอาผู้หญิงคนอื่นอะเจ็บปวดกว่า
เหรอ
เพราะว่าเราเคยยื่นคำขาดกับคนนี้เหมือนกันบอกว่าถ้ามีแฟนมีกิ๊กเป็นอะไรผู้ชายอีกคนนึงเราให้เฮ้ยเขาดีใจมากเลยนะเออแต่ห้ามมีผู้หญิงอีกคนนึงเออเรารู้สึกการมีผู้หญิงอีกคนนึงมันหยามเราอะ
อ๋อมันเสีย
อ๋
เราก็เป็นผู้หญิง
ศักดิ์ศรี
อ
แล้วอะทำไมต้องมีผู้หญิงอีกวะอะไรอย่างเงี้ย
เสียศักดิ์ศรี
เออก็เลยให้ไปมีผู้หญิงที่มีไข่ได้
เออ
แล้วเวลาแบบไป สมมติเราจะลงไปทำให้เขาไม่เหม็นขี้แย่
อ่า ไม่เป้าอ่ะเขาก็ไม่ได้มีอะไรกับคนอื่นก็เราเสร็จก็มาหาเราเลยป้า
เออ
แบบใครแล้วเหม็นกลิ่นหัวหอมอัน
เออ
เออ
นี้มันเหม็นขี้จังเลยป้า
ป้าขุดทองมาอีกแล้วว่ะ
อืมเขาก็
มีเนื้อเนื้อเนื้อ
ทองคำเปลวด้วย
เนื้อ
ทองคำเปลวด้วยอ่ะ
ทำไมมีผักบุ้งอยู่เนี่ย
เออ เอ๊ะหรือเนื้อทุเรียนกวนนะป้า
มีหน้า
ไม่มีเหรอ
มีหน้าล่ะมันไม่ค่อยทำอะไรแล้วเนอะเออไม่แน่ไม่แน่
เออ มีเคยขอไหมแบบวันนี้ลองโฟวิวดูไหมข้างหลังข้างหลังไหม
ไม่
เออไอ้ขุดทองไม่มีเหรอ
ไม่เคยไม่เคยขอไม่เคยขอ
เขาเคยขอไหม
ของใส่ป้ารักษาภาพลักษณ์ป้ารักษาภาพลักษณ์
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเออเออไม่เคย
ไม่ถ้าป้าอยาก โฟวิวป้าไปหากิ๊กป้าได้
อืมถูก
แล้วเรารับได้ไหมที่เขาบอกว่าเขาจะไปหากิ๊กผู้ชาย
คือมันเอาจริงๆนะมันมีกระเทยเลยแหละแบบเขาเป็นเขาไม่ได้ว่าเป็นกระเทยแบบแต่งหญิงนะแต่เป็นผู้ชายที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเกย์ควีนปะ
เกย์ควีน
เออ
เออเกย์ควีนมาขอเราต่อหน้าเลยขอคบเขาอะ
แสดงว่าเขาต้องหล่อมากเลยนะ
โอ้โหหล่อสิ หล่อมากหล่อหล่อ
จริงเหรอ หล่อเลยนะ
หล่อใช่ค่ะหน้าตาเหมือนแบบเหมือนนายแบบเลยอะก็คือเป็นแต่เขาไม่ใช่นะเขาทำงาน
อ๋อ
organize นี่แหละค่ะอืม
อ๋
อ่ะ
หล่อ
อ
พักเรื่องบ่อขี้ไว้สักพักหนึ่งเ
อืม
ครับผม
ดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพาไปแองเอาครับกับรายการ Dude Sweet
ออฟฟิศมีกล้อง
อ๋อเหรอ
เราใจดีมันก็ไม่รู้ดิมันก็แบบหนึ
ดึกดึกนะครับ
สนับสนุนโดย VR Leo คิดแล้วต้องทำ